แนะนำทุกท่านที่สนใจนะฮะว่าจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็เชิญชวนให้มาติดตั้งโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะที่แนะนำคือบริษัท Coolmax เนี่ยเขาบริการดีนะฮะบริการดีราคามิตรภาพมีปัญหาอะไรพูดคุยกันได้ที่เราพอใจนะเป็นที่น่าพอใจ ชื่อสายสินอาจารยุทธนะคะแล้วก็เป็นน้องสาวของเจ้าของร้านชื่อเล่นชื่อเอื้องนะคะร้านนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวานซึ่งมีอาหารครบวงจรมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งสเต็กส้มตำเรามีทุกอย่างก็เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านที่สนใจเรายินดีต้อนรับและให้บริการทุกท่านค่ะ ก็คำนึงถึงว่าเราต้องการประหยัดค่าไฟจุดใหญ่เลย <laughs> ค่ะเราต้องการประหยัดค่าไฟ หลังจากติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็เป็นที่พอใจที่ว่าค่าไฟลดลงในระดับหนึ่งที่น่าพอใจค่ะ ดีค่ะพอเวลามีปัญหาอะไรโทรไปหาปั๊บซึ่งเราจะติดต่ออยู่กับคุณก้องเนาะคุณณัฐสิทธิ์เขาก็จะจัดทีมงานทีมเวิร์กมาดูแลให้เราคืออย่างบางครั้งเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านอ้นมาเสด็จมาที่นี่ก็ปรากฏว่าเรากลัวไฟจะดับเพราะตอนนั้นมันทิปบ่อยมากเราก็บอกว่าให้ช่วยดูแลให้หน่อยดับไม่ได้เลยนะดับจะแย่เลยทาง Coolmax เขาก็จัดช่างมา spare ให้เรามายืนเฝ้าเลยว่าไม่ให้ดับซึ่งเราก็ประทับใจตรงจุดนั้นด้วยค่ะ ก็แนะนำทุกท่านที่สนใจนะฮะว่าจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็เชิญชวนให้มาติดตั้งโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะที่แนะนำคือบริษัท Coolmax เนี่ยเขาบริการดีนะฮะบริการดีราคามิตรภาพมีปัญหาอะไรพูดคุยกันได้ที่เราพอใจนะเป็นที่น่าพอใจ ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวานนะฮะอยู่ที่ซอยอู่ทอง4ติดกับวัดสุวรรณดารารามนะฮะก็เปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง3ทุ่มนะฮะเรียนเชิญเราจะมีอาหารหลากหลายไม่ว่าจะเป็นครัวอาหารตามสั่งครัวก๋วยเตี๋ยวหรือไม่จะเป็นส้มตำครัวเห็ดทอดเราจะมีอาหารออเดิร์ฟซึ่งราคามิตรภาพเชิญลูกค้าทุกท่านได้เลยฮะเพราะว่าใครที่มาอยุธยาแล้วไม่ได้มาผักหวานก็เหมือนมาไม่ถึงอยุธยาอันนี้สโลแกนของร้านฮะ